สามเคล็ดลับที่ทำให้คุณขึ้นไม้ได้ง่ายๆ ตัวหมุน แขนยก ศอกพับ ตัวหมุนขึ้นไม้แค่ไหนดี เวลาเราหมุนตัวค่ะ เอากิฟจิ้มพุง หมุนมาในตำแหน่งที่มือ อยู่บนขาขวา แค่นี้พอแล้วค่ะ ถ้าเวลาจุดไม้ ตัวหมุนโดยที่ไม่ต้องขยับข้อมือนะคะ ให้มือมาที่ขาขวาพอค่ะ ยกแขนแค่ไหนตอนขึ้นไม้วันนี้เรามาดูกัน เวลาเรา set up กอล์ฟเราเซตแบบนี้ใช่ไหมคะ ยกแขนมาแค่ไม้ขนานพื้นก็พอ หมุนตัวไปแล้ว ยกแขนไปแล้ว พับศอกแค่ไหนวันนี้เรามาดูกัน พับศอกแค่ เก้าสิบ องศา พับมากกว่านี้ ไม้ cross line พับน้อยกว่านี้ เราก็คงจะตีกันไม่ได้ หนึ่ง ตัวหมุนแค่นี้ สอง แขนยกแค่นี้ สาม ศอกพับแค่นี้
รู้อย่างนี้แล้วพรุ่งนี้ไปลองทำดูนะคะ